นั้น มีความอยาก คำว่าอยากนั้นมีหลายอย่าง อยากจะแสดงความสามารถ อยากจะลิ้มรส หนังสดเจอหนังสด การเตะการต่อย Martial Art Festival นะครับเคยศิลปะการต่อสู้ระดับโลกที่ประเทศเกาหลี นะมาแล้วในนามของประเทศไทย คนที่อยู่กลาง เป็นรุ่นพี่ ถิ่นกำเนิดคือบ้านนายาวอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนน้องปีหนึ่งคนที่อยู่ข้างๆทั้งสองคนนั้นถิ่นกำเนิด เกาะสีชัง ข้ามน้ำข้ามทะเลมาประกาศศักดาให้รู้ว่า ข้าคือคนไทยที่รักชาติ รักษาเอกราชชาติบ้านเมืองด้วยศิลปะต่อสู้เป็นพระวันโอ้ยา ไปต่อยกันครับสนุกนะครับผมตำรวจจับแต่แล้วมาดูว่าคนสู้กันวันนี้ไม่มีใครจับไม่มีใครที่ ไอ้จะให้เข้าลอย ไอ้ไปแล้วนะครับดูที่ว่าสองคนลุมหนึ่งคนคนคนเดียวมาลุมคนสองคนได้ยังไงหักพวกไอ้อะไรท่าไอ้นะครับเรียกเตะขวาจับทุ่มหักจับหักนี่นะครับโดนเข้าเลยเออถือว่าพระรามเดินดุ บอลยันหลังไปก่อนนะครับเตะขวาเตะซ้ายทีไว้ก่อนให้ต่อยขวาต่อยซ้ายตีหักพวงมาเลยทีก่อนจะเลยบาทาลูกพับอ้าวใช้นวอาวุธหรือแม่ไม้สิบห้าแม่ไม้เข้าทำหันกันแล้วก็สิบห้าลูกไม้นะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไอ้ตีเข้าไปโอ้โหอย่าให้นะครับอ้าวขึ้นไปแล้วลอยเหินไปแล้วครับนี่เขาเรียกว่า เหยียบไหลทุ่มด้วยศอก บอลยันหลักยังไม่แพ้จะแพ้ขี่ไว้ก่อนเตะโอ้ยตีเข้าไปมันคู่เตะขวาบอลยันหลักขี่ไว้ก่อนขึ้นแล้วครับหนุมานโอ้ยโอ้โห ลือสีบทยานะครับตามด้วยพระรามเหยียบลงกาเปิดขึ้นมาไม่มีใครกลัวใครตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญตัวใหญ่ก็เลยเตะดังดีหักคอกันยาลาไอ้ตีไปด้วยฮิรันม้วนแผ่นดินถ้าเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่านกคุ้มเข้าลัง โอ้โหอย่างนี้ท่านจะนึกถึงบรรพบุรุษของเรานายขนมต้มนะครับต่อสู้พม่าได้ถึงสิบคนในช่วงเวลาพริบตา เห็นไหมครับ
homelandchonburi .com ศูนย์รับฝากขาย เช่า บ้านและที่ดิน จังหวัดชลบุรี และศูนย์รวมบ้านมือสอง คุณภาพแห่งแรกของชลบุรี ติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ค้นหาบ้านและที่ดินในชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชน property ดอท คอม